สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่องกุสุมาบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2566 นะครับ ครับวันนี้ก็ มาแบ่งไม้ราคาเบาๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ครับให้ดูแม่พันธุ์ก่อนเนี่ยครับ วันนี้มี ไม้ตัวใหม่มาให้ท่านผู้ชม ชื่อ ขวัญสิริครับ เป็นบอนใบยาวนะครับ สวยมากครับ ขวัญสิริ มีต้นลูกมาแบ่งครับวันนี้ครับ เนี่ย เจ้าปอแก้วแม่พันธุ์ของที่สวนนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมชมดูว่า ประกอบกับการตัดสินใจครับ เจ้าปอแก้ว แม่พันธุ์ที่ทางสวนผ่านะครับ เจ้าปอแก้วครับผม เนี่ยครับ หงเดลูนเนี่ยโตมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับหงเดลูนกัดสีสวยมากครับ หงเดลูน ครับ หงเดลูนครับ แล้วก็ ไก่ทองประเสริฐนี่หายไปนานครับไก่ทองประเสริฐ ครับวันนี้มีจำนวนมาแบ่งเป็นไม้แยกหน่อด้วยครับ ไก่ทองประเสริฐ ครับเนี่ยครับเรืองพระนารายณ์ เรืองพระนารายณ์อันนี้มีแยกหน่อนะครับ ครับวันนี้เรามาเริ่มที่เนี่ยครับขวัญสิริเลยครับ กระถาง4 นิ้วครับผม ขวัญสิริกระถาง4 นิ้วครับ ราคา150 บาท ครับขวัญสิริ ครับ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นเจ้าปอแก้ว ครับเนี่ยครับเมื่อกี้ที่ให้ชมแม่ไปนะครับเจ้าปอแก้ว ครับกระถางละ100 บาทเจ้าปอแก้ว ครับเนี่ยครับเจ้าปอแก้ว กระถางละ100 บาท ครับต่อมา มีเนี่ยตระกูลเดียวกันกับเขาเนี่ยครับเจ้าปอแก้วเป็นเจ้าสัวครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน สวยเหมือนเจ้าปอแก้วเลยครับ เป็น ถ้าโตมาแล้วเขาจะลายปลาคาร์ฟมาเลยครับ เจ้าสัวก็ให้ไปที่100 บาทนะครับ ครับต่อมา เป็นหงส์ดรุณครับ เนี่ยครับ ที่โชว์ไปเมื่อกี้นี้หงส์ดรุณมี2ราคานะครับ นี่กัดสีมาแล้วนี่ราคา150บาท ครับ แล้วก็มี120บาทครับ ครับหงส์ดรุณ ครับมี2ราคานะครับ120แล้วก็150นะครับ150นี่กัดสีมาแล้วครับ หงส์ดรุณ หรือท่านผู้ชมท่านใดชอบแบบฟอร์มกอก็ เอาไปสัก3ต้นครับไปปลูกในกระถางเดียวกันครับ โตมาเขาจะเป็นพุ่ม สวยมากครับ ครับหงส์ดรุณ ครับต่อมา เป็นครับ อุสามณีครับผม อุสามณีครับ นี่ก็สวยเหมือนกัน กระถางละ120บาทอุสามณี ครับ ต่อมาครับ นี่ครับสูตรปรารถนาครับ สูตรปรารถนากระถาง4นิ้วเนี่ยสวยๆแล้วครับ กระถางละ50บาทสูตรปรารถนา ครับ ต่อมาครับ สีเทพารักษ์ครับสีเทพารักษ์เนี่ยครับ แข็งแรงแล้วนะครับ กระถางละ50บาทเท่ากันครับสีเทพารักษ์ ครับมีเนี่ยใบหนึ่งกับอีกหนึ่งหลอด หรือแบบนี้ก็เท่ากัน50บาทเท่ากัน ครับ สีเทพารักษ์ สวยครับต่อมาครับ เทพเทวฤทธิ์ครับ เทพเทวฤทธิ์ ครับ ให้ไปที่50บาทครับเทพเทวฤทธิ์ ครับผมป้ายสวยๆเลยนะครับเทพเทวฤทธิ์ ครับ ต่อมาครับ เป็นดวงอัมพรครับผม ดวงอัมพรสวยมากครับ กระถางละ100บาทดวงอัมพร ครับ ต่อมา เป็นพระเอกตลอดกาลครับผม เนี่ยครับชายชน เป็นไม้ผ่านะครับเริ่มต้นที่50บาทครับเนี่ยครับ ป้ายสวยๆเลย หรือท่านผู้ชมท่านใดชอบเป็นไม้แยกหน่อก็มีนะครับ ถ้าไม้แยกหน่อเริ่มต้นที่ กระถาง4นิ้วก็คือ100บาทครับ ถ้าเป็นกระถาง5นิ้วเริ่มต้นที่150บาทครับ ชายชนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง
อันนี้เป็นเรื่องไหม ได้เหรอ
ให้ดูตัวอย่าง เนี่ยครับแม่พันธุ์ที่สวนนะครับ เริ่มต้นที่150ถ้าเป็นกระถาง4 100 บาทครับ ถ้าเป็นกระถาง5ที่150 200แล้วก็350ครับผม ที่พ่อค้าจับอยู่เนี่ยคือกระถาง5นิ้วราคา200 บาท นะครับแจ้งพ่อค้าด้วยว่า จะเอาราคาไหนกระถาง5นิ้วมีเริ่มต้นที่150 200แล้วก็350แต่ถ้าเป็นกระถาง4นิ้วแยกหน่อ คือ100 บาทครับกระถาง4นิ้ว หรือถ้าเป็นไม้ผ่าก็เริ่มต้นที่50 บาทครับ ชายชนเนี่ยครับ เขาชอบแดดดีนะครับแดงฉ่ำๆเลยครับ ครับชายชนพระเอกตลอดกาลนะครับ ต่อมา หมดยังตู้นี้ พระอิศวรครับต่อมา เป็นพระอิศวรปราบจักรวาลเนี่ยครับ เขาเป็นป้ายนะครับป้ายสวยๆเลยนะครับ ราคากระถางละ150 บาทพระอิศวรปราบจักรวาล ครับ ต่อมาครับ เนี่ยนางวิชุดาแยกหน่อนะครับ แยกหน่อครับผม ให้ไปที่50 บาทครับนางวิชุดา ป้ายสวยๆเลยครับ มีอยู่3กระถางนะครับไม้แยกหน่อ ครับ นางวิชุดา เนี่ยครับชายชนที่ว่า เริ่มต้น50 บาทเป็นไม้ผ่านะครับ ครับถ้าไทยโทรมาก่อน ก็จะได้ป้ายสวยๆไปก่อนนะครับ ครับต่อมาครับ อ้าวดารานพรัตน์นะครับมันเหลือน้อยเลย ครับ คลิปที่แล้วบอกเหลือ5กระถาง เนี่ยคลิปที่แล้ว5กระถางเหลือกระถางนี้กระถางสุดท้าย และที่ออกมาใหม่คือได้มาอีก5กระถางเนี่ยครับ ครับ เนี่ยครับกระถางละ300 บาทนะครับดารานพรัตน์กระถาง4นิ้ว ครับผม ครับ ต่อมาเป็น ครับ หลวงพ่อพูน เนี่ยครับ หลวงพ่อพูนเป็นบอนใบยาวเหมือนกันนะครับ สวย กัดสีสวยมากตอนโตนะครับ กระถางละ120 บาท ครับผม อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะครับ หลวงพ่อพูน ครับ วันนี้มีมาแบ่งให้อยู่5กระถางนะครับ ครับ หลวงพ่อพูน120 บาทครับผม เนี่ยนายทองเหม็นครับ คลิปก่อนนู้นนะ ไม่พอครับ เนี่ยครับเพิ่งได้มาอีกกระถางเดียว เพราะว่ามัน ที่ผ่าพร้อมกันมันไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่งอกก็มี ครับ กระถางละ70 บาทครับนายทองเหม็นมีอยู่กระถางเดียว แต่ตัวนี้ก็เป็นถ้าใคร ไม่ติดใจว่ามันยังไม่กัดสีแต่ตัวนี้ผมแยกหน่อออกมา ก็ให้ไปที่70 บาทเท่ากันครับ แต่มันจะเล็กยังไม่กัดสีแค่นั้นเอง แต่ไม้แยกหน่อโตไวครับเนี่ยครับถ้าไซส์นี้ผมให้ไป70 บาทเท่ากันกับไม้ผ่า ครับผม นายทองเหม็นเหลืออยู่2กระถางนี่แหละ ต่อมาครับ มังช่อฟ้าครับ ครับ โตมากัดสีสวยมากนะครับเนี่ยขนาดเล็กอยู่เขาก็ยังสีเขายัง กัดมาสวยแล้วครับมังช่อฟ้า ครับกระถางละ150 บาทครับ กระถาง4 นิ้วนะครับ มังช่อฟ้า ครับ เนี่ยสวยๆเลยมีแบ่ง5กระถางนะครับมังช่อฟ้า ครับต่อมา รัศมีเงินครับรัศมีเงินครับ กระถางละ100 บาทรัศมีเงินมีจำนวนเยอะอยู่นะครับ รัศมีเงินครับ100 บาท ต่อมาครับ ไก่เศรษฐีครับ ไก่เศรษฐีอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ถ้าเป็นไม้ผ่ากระถางละ50 บาท อันนี้แยกหน่อ ขอที่100 บาทครับ ไก่เศรษฐี ครับ ถ้าเป็นไม้ผ่าแจ้งพ่อค้าด้วยถ้าไม้ผ่าคิด50 บาทครับ แต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อครับ คิดขอไปที่100 บาทครับ ไก่เศรษฐี เนี่ยครับ ไก่เจ้าเล่ห์ครับ ถ้าเป็นไม้ผ่าก็50 บาทเหมือนกันครับแต่เนี่ยต้นนี้ไม้ผ่าและไม้แยกหน่อ100 บาท ครับไก่เจ้าเล่ห์ ครับ สวยนะครับไก่เจ้าเล่ห์ ครับต่อมา เนี่ย บอนที่เขาทำประกวดแล้วได้รางวัลนะครับบอนสีตัวนี้คือชื่อวังทองครับ กระดูกเขาจะเข้มครับโตมากระดูกเข้ม กัดสีสวยๆเลยครับวังทอง ให้ไปที่กระถางละ50 บาทครับวังทอง ครับ ต่อมา ครับเป็นเรืองพระนารายณ์แยกหน่อนะครับ เรืองพระนารายณ์แยกหน่อ ครับ กระถางละนี่กระถาง4 นิ้วนะครับแยกหน่อแต่เป็นแยกหน่อกระถางละ150 บาท แต่ถ้าเป็นไม้ผ่ามีกระถางละ100 บาทครับ ครับเรืองพระนารายณ์ ครับเมื่อกี้ให้ดูต้นแม่ไปครับ เรืองพระนารายณ์ เนี่ยครับ เรืองพระนารายณ์แยกมาจากต้นนี้เลยครับ เนี่ยครับ ครับต่อมาครับ เมื่อกี้ให้ดูไปยังไก่ทองประเสริฐ ไก่ทองประเสริฐเนี่ยครับที่เป็นต้นลูกที่ แยกหน่อนะครับเนี่ยครับไก่ทองประเสริฐนะครับ ให้ไปที่50 บาทครับ เนี่ยครับแยกหน่อแบบมีหัวนิดๆแล้วนะครับ คือเนี่ยไปถึงเอาไปอัพกระถางสัก6 นิ้วครับ เลี้ยงนอกตู้เนี่ยครับเดี๋ยวเขาก็ให้หน่อครับ ครับไก่ทองประเสริฐ ครับ50 บาทครับกระถาง4 นิ้วต่อมาครับ อันนี้พิกุลทองครับบอนเก่าเหมือนกันครับ พิกุลทองกำลังกัดสีแล้วนะครับ พิกุลทองกระถาง4 นิ้วครับ ลากทะลุกระถางแล้วครับเอาไปอัพกระถาง สัก6 นิ้วก่อนก็ได้ครับหรือจะ8 นิ้วก็ได้ครับ ครับ120 บาทครับพิกุลทอง ครับผม ต่อมาครับ ต่อมา ครับเพชรบ้านปทุมครับกระถาง4 นิ้วครับเพชรบ้านปทุม ให้ไปที่100 บาทครับเพชรบ้านปทุม ครับ ต่อมา เพชรพญามังกรครับผมกระถาง4 นิ้วครับผม ครับ100 บาทครับ เพชรพญามังกรเนี่ยสวยมากครับกัดสีเต็มๆแล้ว ครับ เพชรพญามังกร100 บาทครับ วันนี้หลวงตาเมืองครับ หลวงตาเมืองด่างนิดๆครับ เนี่ยสวยนะครับ ครับหลวงตาเมือง ให้ไปกระถางละ100 บาท หลวงตาเมืองครับเนี่ยครับเอาไปอัพกระถางนะ เหมือนจะมีลูกออกมาข้างเนี่ยให้ไปด้วยเลยครับ ครับเนี่ยครับสองใบเนี้ย ครับหลวงตาเมือง ครับ ซื้อแม่พันธุ์มา ต้นละ 9,000 นะครับหลวงตาเมือง ครับผม ให้ไปที่100 บาท ต่อมา อันนี้เป็นลูกไม้ ศิลาหุ้มทองผสมกับธาตุบางแก้วครับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ แม่เป็นศิลาหุ้มทอง เกสรตัวผู้เป็นธาตุบางแก้วครับเนี่ยผสมออกมาแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับแต่ตัวนี้แยกหน่อมาจากต้นแม่ ครับต้นแม่เป็นไม้เมล็ดครับ ครับลูกของศิลาหุ้มทองกับธาตุบางแก้วครับให้ไปที่100 บาทครับเป็นไม้แยกหน่อครับ แต่ก็มีไม้ผ่าทำจำนวนอยู่นะครับ ยังกำลังเพิ่งงอกครับ เดี๋ยวถ้า ลงกระถางสีได้แล้วเดี๋ยวก็จะมาแบ่งให้ในราคา50 บาทเหมือน ไม้ตัวอื่นๆนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้รับมาในนามของเขาบอกว่าเป็นลูกไม้ของอาจารย์หลำชัยครับ ขออนุญาตเอ่ยนามครับ เพราะว่าผมรับมาเขาแจ้งผมมาว่าเป็น ลูกไม้ที่อาจารย์หลำชัยผสม แต่ยังไม่มีชื่อครับ เดี๋ยวจะต้องถามว่าเขามีชื่อหรือยังนะครับ ให้ไปที่100 บาทครับลูกไม้ครับ สวยสีหวานๆเลยครับ กระถางละ100 บาทกระถาง4 นิ้วครับ ครับ แล้วก็นี่ลูกไม้อีกตัวหนึ่งของที่สวนครับ สวยมากครับ กัดสีสวยมากครับเนี่ยครับ กระถางละ100 บาทเหมือนกันครับ ต่อมาครับ ต่อมาเนี่ยครับศิลาเพชรเนี่ยสวยมากต้นแม่ ที่ใบใหญ่มาก เพิ่งเอาออกจากตู้จะไปผ่าทำจำนวนรอบใหม่ ครับ ให้ไปกระถางละ50 บาทครับศิลาเพชร ครับผม สวยครับศิลาเพชร ต่อมาครับ นี่ครับรวยล้นฟ้าครับรวยล้นฟ้าไทยนะครับ พื้นแดงกระดูกขาวนะครับ เขาชอบแดดนะครับรวยล้นฟ้าครับเอาไปอัพกระถาง6 นิ้วแล้วก็ให้เขาอยู่สแลมสัก 50% นะครับ เขาชอบแดด เขาจะได้กัดสีแดงๆแล้วกระดูกสีขาวชัดเจนนะครับ ครับ รวยล้นฟ้าครับรวยล้นฟ้าไทยครับกระถางละ100 บาทครับกระถาง4 นิ้ว ครับผม ต่อมาครับ เทพทรงศิลป์ครับ เนี่ยครับ เทพทรงศิลป์กระถาง4 นิ้วครับ กระถางละ100 บาทเทพทรงศิลป์ครับ ครับต่อมา หมอชันยุทธครับแยกหน่อครับหมอชันยุทธแยกหน่อ เนี่ยป้ายสวยๆเลยครับหมอชันยุทธ ราคา100 บาทครับไม้แยกหน่อครับ หมอชันยุทธ ครับต่อมาครับ ชมพูทวีปครับ ป้ายสวยๆเลยครับชมพูทวีปให้ไปที่50 บาทนะครับชมพูทวีป เหลืออยู่2กระถางนะครับ ชมพูทวีป ครับกระถางละ50 บาท ครับต่อมา อสงไขยครับเนี่ยครับ สีชมพูกัดสีชมพูมาสวยๆแล้วนะครับอสงไขย ครับให้ไปที่กระถางละ100 บาทอสงไขยครับ ครับ มีจำนวนอยู่นะครับอสงไขย ครับต่อมาครับ สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งครับ นี่ก็เป็นบอนป้ายอีกเหมือนกันครับ ครับ ราคา100 บาทครับสีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่ง ครับ ต่อมาครับ บ่อทองเนี่ยครับบ่อทอง บ่อเงินก็ยังไม่ได้ออกจากกระปุกเหมือนเดิม พ่อค้าไม่มีเวลาครับเอาบ่อทองมาไปก่อน ครับ กัดสีมาแล้วนะครับบ่อทองกระถางละ100 บาทครับ กระถาง4 นิ้วครับ เอาไปอัพกระถางได้เลยนะครับ ลากทะลุกระถางแล้วครับ ครับบ่อทองครับชื่อดีครับ กระถางละ100 บาท ครับ ต่อมา ครับเป็นพรหมพิมาน เนี่ยครับป้ายสวยๆเลยพรหมพิมานครับ กระถางละ100 บาทกระถาง4 นิ้วครับพรหมพิมาน ครับต่อมา ครับอัมพรครับ อัมพรกระถาง4 นิ้วครับ ให้ไปที่50 บาทครับอัมพรสวยมากครับ ครับอัมพร ครับ มีอะไรอีกไหมแม่ค้า อ๋อ เมืองเกาะเกร็ดครับ เมืองเกาะเกร็ด ครับ เมืองเกาะเกร็ด ให้ไปที่50 บาทครับ ถ้าใครรับต้นนี้ก็เนี่ยครับ คิด100 บาทครับมันมีต้นด่างอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหรือ2ต้นเนี่ยครับต้นด่างแล้วก็ ต้นที่ไม่ด่าง ก็น่าจะมี2ต้นเหมือนกันครับเนี่ยกระถางเนี่ยใครโทรมาถ้าชอบก็โทรมาก็ให้ไปที่100 บาทครับ คุ้มครับ น่าจะเป็น น่าจะหน่อที่5เนี่ยเล็กๆที่เห็นเล็กๆเนี่ยครับ2ใบเล็กๆเนี่ยครับ ผมผ่าชิ้นเดียวแต่เขางอกมาทั้งหมด4ต้นถึง5ต้นนะครับ แล้วมันมีทั้งด่าง แล้วก็เนี่ยด่างสวยด้วยแล้วก็ไม่ด่างครับ ครับให้ไปที่100 บาทนะครับกระถางนี้มีอยู่กระถางเดียวครับ ถ้าใครสนใจก็ ถ้าโทรไวก็ได้ไปนะครับ แต่ถ้า เป็นแบบนี้ครับให้ไปที่กระถางละ50 บาท ครับ สวยๆเลยเนี่ยกระถางนี้มีอยู่2ต้น ครับเมืองเกาะเกร็ดครับเอาไปแบ่งกันเลี้ยงครับ ครับตอนพ่อค้าซื้อมากระถางละ20,000นะครับ เมืองเกาะเกร็ดซื้อแม่พันธุ์มา20,000เนี่ยครับแม่พันธุ์ตอนซื้อมานี่ก็ด่างสวยแบบนี้นะครับเนี่ย กล้องเป็นอะไรอีกไหม ไม่นั่นเลยไม่โฟกัส ครับ
ทอฝัน
ทอฝันอ้าว แม่ค้าบอกว่าทอฝันเมื่อกี้ลืม ครับองค์หญิงทอฝันครับ ป้ายสวยๆเลยครับเนี่ยครับองค์หญิงทอฝัน ครับ กระถางละ100 บาทครับองค์หญิงทอฝันครับ มีคัดมาได้4กระถางนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ องค์หญิงทอฝันครับป้ายสวยมากครับตอนโต หยิบทันไหม
มณีแผง
ต่อมาครับ มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร เนี่ยครับ นี่ก็ให้ไปที่100 บาทครับที่มันด่างน้อยครับ แต่เอาไปลุ้นครับว่า เขาเปิดใบบางที5 6 7ใบเนี่ยเขายังไม่ด่างพอใบที่8ที่9มาเขาด่างครับ ครับ เนี่ยให้ไปที่100 บาทแบบมณีหน้า ปกติหน้าแดงนะครับ
หน้าเดิมๆ
ครับ ถ้าเป็นมณีแผงก็มีครับ ถ้าด่างสวยๆก็กระถางละ300 บาทครับผม ถ้า ด่างน้อยไม่หรือเนี่ยก็ให้ไปที่กระถางละ100 บาท เนี่ยครับ อันนี้กระถางละ200ครับ ครับ เนี่ย100ครับผม ครับ มันเป็นบอลด่างเราก็เดาใจเขาไม่ถูกครับอย่างเงี้ยถ้าด่างสวยๆก็300 บาทครับ ครับ อ๋อ อัปสรสวรรค์ <laughs> เนี่ยครับ อัปสรสวรรค์100 บาทครับผม สวยนะครับ ป้ายทุกใบเลยครับ อัปสรสวรรค์ ครับ ครับ เบอร์ที่ติดต่อนะครับพ่อค้าก็คุยเพลินยังไม่ได้บอกเบอร์เลย เบอร์ 089-897-5019 ครับ เบอร์นี้ทักไลน์ได้เลยนะครับ ทักไลน์เดี๋ยวเราจะขึ้น QR code ไว้ที่ด้านล่างจอให้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีไลน์ก็สแกนที่ด้านล่างจอได้เลยครับ หรือถ้าท่านใดไม่มีไลน์ก็ให้โทรที่เบอร์ 089-897-5019 เบอร์โทรเราก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือน QR code นะครับ ครับค่าส่งนะครับ ผมส่งไปรษณีย์ EMS นะครับ ส่งด่วนนะครับ แพ็คแบบใส่กล่องนะครับ ค่าส่งถ้าเป็นโอนเงินครับ ส่งแบบเหมาเหมาขอ50 บาทครับ ถ้าแบบเก็บเงินปลายทาง ผมขอ70 บาทครับ เก็บเงินปลายทาง ครับผม ฝากท่านผู้ชมนะครับ เข้ามา ผ่านเข้ามาชมก็ ฝากกดติดตามให้ช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ทางสวน ลงนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ แนะนำท่านผู้ชมที่ จะเกษียณ อายุราชการสิ้นเดือนนี้ครับ ผมแนะนำ ให้หาบอนสีไปเลี้ยงแก้เหงานะครับ ครับผม เลี้ยงบอนสีแล้วมันมีความสุขนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ